สวัสดีครับสมาชิก FC แฟนเพจแฟนช่องทุกท่านทุกคนนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับแอดก็มีสูตรเป็นสูตรเด่นบน 2 ตัวนะครับ มาฝากสมาชิกทุกท่านนะครับผม ครับผมก่อนอื่นก็จะพาไปสำรวจดูสูตรกันก่อนนะครับ ว่าสถิติเดินมาแล้ว กี่งวดนะครับผม สำหรับสูตรนี้นะครับเป็นสูตรเด่นบน 2 ตัวนะครับผม สถิติก็เริ่มเดินจากงวดที่ ผลออก 690 นะครับ ในงวดนี้นะครับ งวดแรกนะครับ ผลการคำนวณออกมาได้ 0 กับ 5 นะก็เข้าไปที่เลข 0 นะครับนี่ เข้าไปที่เลข 0 งวดแรกนะครับ งวดถัดมาผลการคำนวณออกมาได้ 5 กับ 0 นะครับ ก็เข้าไปที่ 5 หลักร้อยนะครับ เข้าไปที่ 5 หลักร้อย งวดถัดมาผลการคำนวณออกมาได้ 4 กับ 9 นะครับ ก็เข้าไปที่เลข 4 นะครับ ในหลักหน่วยเนาะ งวดถัดมาผลการคำนวณออกมาได้ 0 กับ 5 งวดนี้มาทั้ง 2 ตัวนะครับ คือ 0 กับ 5 เลยนะครับ ผลออก 503 เนาะ มา 2 ตัวเลยนะครับ งวดถัดมาผลการคำนวณออกมาได้ 8 กับ 3 นะครับ ก็เข้าไปที่เลข 3 นะครับ หลักร้อยกับหลัก 10 นะครับ งวดถัดมาผลการคำนวณออกมาได้ 1 กับ 6 นะครับ ก็เข้าไปที่เลข 1 นะครับ ในหลักหน่วย งวดถัดมา ก็ผล การคำนวณได้ 6 กับ 1 ก็เข้าไปที่เลข 6 นะครับ หลัก 10 งวดถัดมาได้ 0 กับ 5 ก็เข้าไปที่ 0 นะครับ งวดต่อมาก็ผลการคำนวณได้ 6 กับ 1 ก็เข้าไปที่ 6 หลักร้อยกับหลัก 10 นะครับ แล้วงวดที่ผ่านมานะครับ ผลการคำนวณออกมาได้ 0 กับ 5 ก็เข้าไปที่ 5 หลักหน่วยนะครับ มาดูงวดนี้ครับ งวดนี้นะครับ งวดนี้สูตรจะต้องย้อนไป 3 งวดนะครับ งวดที่ 1 งวดที่ 2 งวดที่ 3 ใช้หลักร้อยนะครับ ของงวดที่ 3 มาบวกกับหลักหน่วยนะครับนี่คือเลข 5 6 บวก 5 ได้ 11 ก็ได้ 1 นะครับ เอาเฉพาะตัวท้ายมันบวกเพิ่มอีก 5 แต้มนะครับ ก็จะเป็น 6 นะครับ เพราะฉะนั้นงวดนี้ครับก็จะได้เด่น 2 ตัวคือ 1 กับ 6 นะครับผม